ทำไมถึงมันหวานตัดขา
เขาเรียกว่าหวาน
ไม่จริงๆแล้วน้องเกลใส่น้ำเชื่อมเยอะ
ใช่
จุ๊
พี่จองอยากเล่นกับน้องเกล ส่วนน้องเกลนั้นอยากให้หมีเนยมาเล่นกับจุ๊มเหม่งด้วยกันค่ะ ความน่ารักของเพื่อนวัย3 ขวบวัยเดียวกันได้มาทำงานร่วมกันนะคะ แค่นั่งบรีฟงานก็น่ารักสุดๆแล้วล่ะค่ะ น้องหมีเนยกับน้องเกลค่ะทุกคน เพิ่มความละมุนความใจฟูกับพ่อหนุ่มสุดละมุนนะคะคัลแลนพี่จองไปอีกงานนี้ก็ยิ่งใจฟูเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ แค่บีบงานนี่ก็น่ารักแล้วก็ใจฟูสุดๆแล้วล่ะค่ะ แถมมีจุ๋มเหม่งมาเพิ่มอีกยิ่งเพิ่มความน่ารักเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะ
จุ๊มเม่งจุ๋มยืนและ จุ๊มเม่งจุ๋มยืนและ
เป็นการรวมเพื่อนฉบับฮิวใจนะคะที่ยังไม่ต้องทำอะไรก็น่ารักสุดๆ ไม่ต้องทำอะไรจริงๆ แค่เอาพวกเขามาอยู่รวมกันเนี่ยก็ทำให้ใจฟูแล้วก็ช่วยฮิวใจผู้ที่พบเห็นได้แบบสุดๆไปแล้วล่ะค่ะ
อันนี้มันเป็นลูกเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแม่
ใช่ค่ะเป็นแม่ก่อนเราผ่านลูก
เล็กซี่ดริง
น้องเกลไปทำน้ำด้วย
และอีกหนึ่งความน่ารักของน้องเกลก็คือการให้สัมภาษณ์พี่ๆสื่อนะ น้องเกลให้สัมภาษณ์ถึงน้ำที่น้องเกลทำให้พวกพี่ๆเขาดื่มด้วยนะคะ ทุกคนเรียกว่าน่ารักมากๆ น้องเกลยืนสัมภาษณ์สื่อเก่งมากค่ะพี่ๆถามอะไรน้องเกลก็ตอบนะคะไมค์ก็ชิดปากตลอดเวลาด้วยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าน้องเกลไม่ได้กินของน้องเกลผสมน้ำก่อนให้มันเป็นสีเขียว
และเมื่อพี่ๆสื่อถามคุณแม่ชมนะคะ ว่ารสชาติน้ำที่น้องเกลทำรสชาติเป็นยังไง ไปฟังคุณแม่ชมตอบกันค่ะ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะหวานตัดขาใช่ค่ะว่าน้ำเชื่อมเยอะมาก
และเมื่อคุณแม่ชมบอกว่ารสชาติน้ำของน้องเกลหวานแบบตัดขานะคะ น้องเกลก็ต้องการคำตอบค่ะว่าทำไมถึงต้องตัดขานะคะ ทุกคนซึ่งเกลน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะค่ะ
รู้ไหมว่าน้องทำไมถึงมันหวานตัดขา
มันหวานจนเป็นเบาหวานเลยค่ะลูก
ทำไมถึงมันหวานตัดขา
เขาเรียกว่าหวานหวาน
ไม่ทำไมถึงมันหวานตัดขาหนู ทำไมถึงมันหวาน
เดี๋ยวคุณแม่ไปอธิบายที่บ้าน
ไม่จริงๆแล้วน้องเกลใส่น้ำเชื่อมเยอะ
ใช่ค่ะ
หลังสัมภาษณ์เสร็จหลังทำงานเสร็จนะคะ ดาราสาวแอบิเกลของพี่ๆค่ะ ก็ต้องเติมพลังด้วยข้าวเหนียวไก่ย่างกันซะหน่อยค่ะทุกคน
พอแล้วกดหยุดกดหยุด กดหยุดน้ำจะเต็มแล้ว อุ้ย พอดีเลยป้าเฟียเอาแค่นี้แหละ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เบื้องหลังพรีเซนเตอร์ที่จริงใจนะคะ ขายอะไรก็ขายได้หมดอยู่ที่ไหนก็ขายของได้ค่ะ และก่อนไปทำงานนะคะ ก็คือเมื่อวานที่ไปงานซัมซุงใช่ไหมน้องเกลก็มีไปเติมหน้ามาเพิ่มให้มันเป๊ะยิ่งกว่าเดิมด้วยนะคะทุกคนค่ะ และด้วยความที่เป็นพรีเซนเตอร์ที่จริงใจขายของเก่งอยู่ไหนก็ขายของได้เนี่ยนะคะ ล่าสุดค่ะ เถ้าแก่เกลมาแล้วทุกคน สินค้าตัวใหม่ของคุณพรีเซนเตอร์สาวของดาราสาวแอบิเกล3 ขวบค่ะทุกคนค่ะ และแล้วนะคะ น้องเกลก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเถ้าแก่น้อยค่ะ ดาราสาวแอบิเกล3 ขวบของพี่เก่งจริงๆเลยค่ะ พรีเซนเตอร์แถวหน้าดาราแถวบนจริงๆเลยนะคะทุกคนงานเขาไม่หยุดเลย และบ่าย 2เนี่ยมอสบอกว่าเจอกัน แล้วเจอกันที่ไหนนะ